สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีความรู้เกี่ยวกับกว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากิน มาฝากเด็กๆกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ากว่าที่เราจะได้ข้าวมาเนี่ยเรามีวิธีการยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ากว่าที่จะมาเป็นข้าวให้เรากินเนี่ยเขามีขั้นตอนการทำยังไงเอ่ย ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราต้องเตรียมหน้าดินให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ขั้นแรกเราก็จะทำการไถนา ในอดีตนะคะ เราจะไถนาโดยการใช้ควายค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะมีเครื่องจักรอุตสาหกรรมเข้ามาต่างๆ มากมายเลย เราก็จะมีรถไถนานะคะ ช่วยในการทุ่นแรงค่ะ หลังจากที่เราไถนาเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการหว่านข้าวนะคะ ในอดีตนะคะเราจะนำข้าวนะคะ ใส่กระบุงแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปหว่านในพื้นที่นาของเราค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะเราจะใช้เครื่องหว่านข้าวค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราหว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวก็จะเริ่มขึ้นค่ะ แต่ถ้าเกิดมีพื้นที่ไหนนะคะ ที่ข้าวขึ้นน้อย เราก็จะใช้วิธีการดำนา แต่บางแปลงนะคะ จะมีการดำนาทั้งผืนแปลงเลยนะคะ ในอดีตนะคะ เราจะใช้คนในการดำนา แต่ปัจจุบันนะคะ เราก็จะมีรถดำนานะคะ เพื่อช่วยในการทุ่นแรงค่ะ เมื่อข้าวได้อายุโตเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะรอวันเหลืองค่ะ เพื่อที่เราจะทำการเก็บเกี่ยวนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูลำดับการเจริญเติบโตของต้นข้าวกันค่ะเด็กๆค่ะขั้นแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเมล็ดข้าวเปลือกเล็กๆ แบบนี้ค่ะ เมื่อได้ระยะเวลาในช่วงหนึ่งนะคะ ก็จะเริ่มมีใบขึ้นมานะคะ 2-3 ใบ แล้วก็ระยะที่ 2 จะเป็น 4-6 ใบนะคะ ระยะที่ 3 ก็จะเริ่มเป็นต้นกล้าขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็จะค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นจนเขียวและเริ่มออกรวงเป็นน้ำนม หลังจากที่ออกรวงเป็นสีเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวก็จะเหลืองแบบนี้นั่นเองค่ะ เพื่อรอวันเก็บเกี่ยวนะคะสำหรับการเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ในอดีตนะคะ เราจะใช้คนเกี่ยวข้าวนะคะ รวมกันหลายๆ คนเรียกว่าการลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะมีเครื่องจักรเข้ามา มีอุตสาหกรรมเข้ามา เราก็จะใช้รถเกี่ยวข้าวนะคะ ในการเกี่ยวข้าวแทนค่ะเมื่อเราเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวไปขายที่โรงสีค่ะ เครื่องสีข้าวในอดีตนะคะ ก็จะเป็นไม้ธรรมดาแบบนี้ค่ะเด็กๆค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะก็จะเป็นโรงสีใหญ่โตมีเครื่องจักรต่างๆ มากมายนะคะ ในการสีข้าวค่ะ เมื่อเราทำการสีข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ข้าวสารออกมาแบบนี้ที่เราเห็นนั่นเองที่เรานำมาหุงกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ เด็กๆค่ะกว่าจะได้ข้าวมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะเด็กๆค่ะเพราะฉะนั้นเวลาทานข้าวนะคะ เด็กๆควรทานให้หมดนะคะ วันนี้คุณครูก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ